คุณจอยภรรยาหลวงเข้ารับราชการ เป็นอีกหนึ่งคนดังในโลกออนไลน์ที่หลายคนชื่นชอบมากเลยทีเดียวสำหรับคุณจอยเมียหลวงใจเด็ดที่บุกไปโชว์ทะเบียนสมรสในงานแต่งงานของสามีและแฟนอีกคน ซึ่งหลังจากที่คลิปกลายเป็นไวรัลก็ทำให้มีโอกาสดีๆเข้ามามากมาย ล่าสุดคุณจอยก็ได้เริ่มทำงานเป็นข้าราชการวันแรกแล้ว ซึ่งก็ได้ออกมาเผยภาพที่สวมเครื่องแบบราชการ พร้อมกับแคปชั่นว่าวันแรกของการเป็นข้าราชการ ซึ่งโพสต์นี้แม่สามีที่เคยบุกไปงานแต่งด้วยกัน และตบหัวลูกชายตนเองกลางงาน ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมด้วยว่า 17 กุมภาพันธ์เต็มที่กับงานข้าราชการ สุดดวงใจของแม่ย่าทำเอาแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยว่าเมนต์นี้น่ารักมาก คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าสุดยอดแม่ย่าจริงๆ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าที่สุดของความเป็นแม่ย่าเลยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นแม่ผัวลูกสะใภ้ที่น่ารักกันสุดๆเลยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ